ห้ามใช้จ่ายปะปนกันระหว่างบัญชีบริษัทกับเรื่องส่วนตัว อันนี้โดยเด็ดขาดนะครับ ตอนนี้นะครับเงินในบริษัทเนี่ยไม่เท่ากับนะครับเงินส่วนตัวอีกต่อไปแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยเงินของบริษัทก็คือเงินของบริษัทเป็นเลขที่ผู้เสียภาษีอีกคนแล้วนะครับซึ่งเงินส่วนตัวก็จะเป็นของส่วนตัวแตกต่างกันแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณทำธุรกิจในรูปแบบบริษัทมีเงินเหลือเยอะอยากเอาเงินออกไปใช้เนี่ยก็ถอนเงินออกไปใช้แบบดื้อๆเลย อันเนี้ยห้ามทำแล้วนะครับผมถ้าคุณต้องการเอาเงินออกจากบริษัทไปใช้อย่างถูกต้องเนี่ยคุณจะต้องคิดแล้วก็วางแผนให้รอบคอบก่อนว่าจะเอาออกในรูปแบบใด ยกตัวอย่างเช่นนะครับอาจจะออกมาในรูปแบบของเงินเดือนกรรมการก็ได้นะครับหรือจะออกมาในรูปแบบของเงินยืมบริษัท ก็คืออยากใช้เงินด่วนเนี่ยเราก็ยืมเงินจากบริษัททำเอกสารยืมไปก่อน แต่การยืมก็ต้องคืนในภายหลังด้วยนะครับหรือจะเป็นในรูปแบบของเงินปันผล ซึ่งการปันผลของบริษัทเนี่ยจะมีขั้นตอนและกระบวนการถ้าทำเป็นรูปแบบเงินปันผลเนี่ยอาจต้องศึกษาวิธีการจ่ายเงินปันผลอีกครั้งด้วยนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่าเอาเงินบริษัทเนี่ยไปใช้จ่ายส่วนตัวโดยเด็ดขาดนะครับยกตัวอย่างเช่น เอาเงินบริษัทเห็นเงินบริษัทมีเยอะเนี่ยครับเราไปกินข้าวเราไปซื้อของหรือเอาไปจ่ายเงินค่าเทอมลูกเนี่ยอันเนี้ยห้ามทำแล้วนะครับเพราะมันเหมือนกับเป็นบัญชีของอีกคนหนึ่งแล้วไม่ใช่บัญชีของคุณนะครับ